เฮ้ยพม่ากับเราเนี่ยใครมีการเลือกตั้งก่อนนะ พม่าเนี่ยนะเลือกตั้งก่อนนี่ใช่ไหม เพราะเราเพิ่งจะเลือกตั้งได้ไม่นานนี่เอง ฉะนั้นกติกาที่ รัฐบาลพม่าต้องการให้ มีการ เรียกว่า ผ่อนปรน ให้นานาชาติยอมรับแล้วก็เลิกแบนพม่า นะครับพม่าก็เลยยอมให้มีการเลือกตั้งนะ แต่การเลือกตั้งพม่า ก็เขียนกติกาที่ประหลาดนะครับ ผมบอกรู้แล้วครับนะ รัฐบาลเรานี่ได้แบบอย่างมาจากพม่า <laughs> ใช่ไหม เขามีการตั้งโควต้าใช่ไหมโดยที่ไม่ต้องเลือกตั้งเลยนะครับ 25% นะครับนะ ไทยเลือกตั้งประเทศแรกไม่ใช่ดิพม่าก็เลือกตั้งก่อนเราดิเราปฏิวัติยึดอำนาจมาก่อนนะครับ เอาถึงรัฐธรรมนูญฉบับนี้สิครับ รัฐธรรมนูญฉบับพิสดารเนี่ยครับนะ รัฐบาลพม่าก็เขียนกติกาที่มันพิสดารนะครับ แต่เขาก็แพ้ แต่ถึงว่าจะแพ้นะครับอองซานซูจีก็เป็นประธานาธิบดีไม่ได้ นะครับแล้วก็ กระทรวงกรมกองต่างๆนานาเนี่ยก็ยังอยู่ภายใต้ การกำกับการของฝ่ายอำนาจฝ่ายทหารอยู่ดีใช่ไหมครับ แต่ว่า หลังจากมีการเลือกตั้งแล้วเนี่ยนะกระแสของความเป็นประชาธิปไตยมันแรงมากนะครับ มันลุดหน้ามันเจริญก้าวหน้าไปกว่าที่คิดบ้านเมืองเจริญไปกว่าที่คิด ใช่ไหมหลังจากที่เปิดประเทศมีคนเข้าไปลงทุนใช่ไหม มีการผ่อนปลนมีการปลด ล็อกให้นะครับใช่ไหม นักลงทุนก็เข้าไปลงทุนได้จีนก็เข้าไปอะไรเงี้ยเยอะๆไม่มีการคว่ำบาตรอีกต่อไปเงี้ยนะครับนะ ประเทศพม่าก็เจริญขึ้นเยอะ มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างได้เห็นได้ชัด จนกระทั่งว่าวันนี้ประชาชนเริ่ม ไม่เอาแล้วปฏิเสธเผด็จการแล้ว เพราะจากการเลือกตั้งเนี่ยครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็เห็นได้ชัดว่าฝ่ายประชาธิปไตยชนะอย่างถล่มทลาย พรรคการเมืองที่เป็นทหารเนี่ยของทหารนี่แพ้อย่างย่อยยับ ใช่ไหมครับ ก็เลยเป็นที่มาของการ ยึดอำนาจในครั้งนี้ครับ แต่เป็นการยึดอำนาจ ไม่เรียกเป็นการประกาศ กฎอัยการศึกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน นะครับ <laughs> เขาเขียนไว้ว่าสามารถทำได้และทำได้โดยรองประธานาธิบดีนะครับ แล้วก็มีการจับกุมคุมขังประธานาธิบดี แล้วก็ ประธานาธิบดีก็สละตำแหน่งให้ทหาร คือสรุปไอ้เหี้ยเอ้ยมึงจะเขียนกติกาให้แม่งพิสดารทำไมมึงจะเอาอะไรก็เอาไปเลยดีกว่า <laughs> ประเทศเราก็เหมือนกันครับนะ ก็มีการเลียนแบบพม่ามาไม่ใช่พม่าเลียนแบบเรานะเราเลียนแบบทำพม่านะครับ <laughs> เราไปเลียนแบบเข้ามานะครับเราก็เลยเขียนกติกาเพื่อให้ได้รัฐบาลแบบนี้มีการตั้งพรรคการเมืองที่เป็นตัวแทนทหารนั่นคือพลังประชารัฐเนี่ยครับ แล้วก็มีการแต่ว่าไม่น่าเกลียดถึงขนาดขอโควต้าแต่กูใช้สวเลยดีกว่าหนักกว่าพม่า <laughs> นะครับหนักกว่านะครับ ของพี่เรานี่หนักกว่าพม่า เนียนกว่า <laughs> นะครับ เนียนกว่าแต่ของพม่านี่ มันชงชางไปหน่อยนะครับ แต่วันนี้โอเคละท้ายสุดนะครับ ก็จบลงว่า เรื่องบางเรื่องถูกกฎหมาย นะครับแต่ไม่ชอบธรรม เรื่องบางเรื่อง ชอบธรรมแต่กลายเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อย่างที่ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าการ ที่มีนายกนะครับมาไม่ได้มาจากการเลือกตั้งไม่ได้มาจากสส ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรค กฎหมายเขียนว่าสามารถเชิญคือพรรคการเมืองสามารถใส่ชื่อใครก็ได้ในการลงชิงโดยที่ไม่เป็นสมาชิกพรรค เป็นคนนอก ใช่ไหม แล้วก็ ให้สวมาช่วยเลือกนายก อันนี้คือกฎหมายทำได้ ไม่ผิดกฎหมายถูกต้องถูกตามกฎหมายเลยนะแต่มันขาดความชอบธรรม <laughs> ใช่ไหม เห็นไหมครับมนุษย์นี่เป็นคนที่แม่งกำหนดกฎเกณฑ์เพื่อตัวเองอยู่แล้วครับใครนะ ใครเรียกว่าใครชนะเป็นคนถือเป็นคนเขียนประวัติศาสตร์ เนี่ย และอย่างเรื่องของสมัยก่อนเนี่ยประชาชนมาชุมนุมเนี่ย เป็นเรื่องที่ไม่ผิดกฎหมายมาก่อนวันหนึ่งก็ถูกเขียนให้เป็นเรื่องการผิดกฎหมายนะ ผิดกฎหมายแต่ มันคือความชอบธรรมถ้าในกติกาสากลมันคือความชอบธรรม ประชาชนสามารถทำได้ แต่ในประเทศไทยการชุมนุมกลายเป็นสิ่งผิดกฎหมาย นี่อันนี้พวกเราอย่างงงนะผมพยายามจะ เพื่อจะโยงไว้ว่าตามหัวข้อผมไงว่า มองพม่ามองไทยนะ เราเป็นประเทศซีกันมาตั้งแต่โบราณ <laughs> ใช่ไหมเราเป็นประเทศที่ซีกันมาตั้งแต่โบราณนะเราเคย <laughs> ทะเลาะเบาะแว้งกันมาเราก็สืบทอดอำนาจกันมานะวันนี้ เราก็เป็นประเทศสองประเทศในโลกที่ถูก นานาประชาชาติเขาจับตามองอยู่นะ เรากำลังถูก จับตามอง นะว่าประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีปัญหาเรื่อง ประชาธิปไตยเป็นปัญหาเรื่อง ที่มีรัฐบาลที่ไม่ได้มีความเป็นประชาธิปไตย และมีปัญหาเรื่องสิทธิมนุษยชน นะ อย่าลืมนะวันนี้โลกวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว นะครับโลกวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเราไม่สามารถอยู่ได้อย่างโดดเดี่ยวเหมือนในสมัยอดีต ทั่วโลกต้องมีการค้าขายต้องมีการพึ่งพา แล้วก็มีกติกาที่มีองค์กรที่เป็นองค์กรในระดับนานาชาติ ขึ้นมา ช่วยกันนะครับเขียนกติกาและสร้าง วัฒนธรรมถ่วงดุล นะเราจะทำอะไรตามอำเภอใจเหมือนสมัยก่อนไม่ได้แล้วเพราะวันนี้เราเป็นสมาชิกของ ประชาคมโลกใช่ไหมครับ เนี่ย ประเทศเราเนี่ยครับ เราก็รู้อยู่แล้วว่าเราถูก นานาชาติจับตาดูอยู่ นะครับด้วย ปัญหา ความไม่เป็นประชาธิปไตย นะครับแล้วก็เป็นหาเรื่องสิทธิมนุษยชน พม่าก็เช่นเดียวกับเรา ดังนั้นในเมื่อ เราเป็นสมาชิกประชาคมโลกเนี่ย ถ้าเราไม่ทำตามกติกาเขาก็มีสิทธิ์ที่จะแบนเรา เขาก็มีสิทธิ์ที่จะคว่ำบาตรเรา ดังนั้นเราจะ เอาแต่ใจตัวเองไม่ได้นะวันนี้เรายังไงเราต้องคำนึงว่าอย่าลืมนะว่าผลประโยชน์ของชาติเนี่ย มัน ก็ไม่ได้อยู่ที่เราจะอยู่ได้อย่างคนเดียวอย่างโดดเดี่ยว เราต้องมีการทำมาค้าขาย ซึ่ง สิ่งเหล่านี้นะ รัฐบาลอาจจะไม่คิดอะไรแต่เราในฐานะประชาชนเนี่ยเราเสียประโยชน์ครับ ถ้าเราปล่อยประเทศเนี่ย โดนคว่ำบาตรว่าคนที่เดือดร้อนกลายเป็นประชาชน ใช่ไหมถ้าเกิดประเทศเราเนี่ยเดินไปสู่จุดเสี่ยง นะครับเราจะถูกคว่ำบาตรเหมือนเกาหลีเหนือ เหมือนหลายๆประเทศที่ถูกคว่ำบาตรถูกปิดกั้นทางเศรษฐกิจนะครับประชาชนก็ลำบากแร้นแค้น ความเจริญความพัฒนาก็ไม่ทำอะไรไม่ได้ นะเพราะถูกปิดล้อมด้วยประชาคมโลกเราไม่สามารถทำมาค้าขายใครได้เลยนะครับเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับคุณประยุทธ์ <laughs> คุณจะเอาประเทศเข้าไปเสี่ยงไม่ได้นะครับ วันนี้นานาอารยประเทศเนี่ยเขาแสดงจุดยืนแล้วว่าเขา ไม่รับรอง นะครับ การยึดอำนาจ ของพม่าในครั้งนี้ นะครับ ประเทศไทยก็เหมือนกันนะครับวันนี้เราบอกว่าเราเป็นประเทศเป็นประชาธิปไตยถึงแม้ว่าเราจะมีรัฐบาล ที่มาจากการยึดอำนาจก็ตาม เราจำเป็นต้องแสดงจุดยืนนะครับ เพราะโลกกำลังจับตามองเราอยู่ ตอนนี้นานาอารยประเทศนะครับ เขาแสดงจุดยืนกันแล้วเรียบร้อยเขาประกาศแล้วว่าเขา ไม่เห็นด้วยไม่เห็นชอบ กับการยึดอำนาจ ประเทศไทยนะครับ จะทำยังไง เราจะทำเป็นทองไม่รู้ร้อนไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับท่านรัฐมนตรีต่างประเทศครับ คุณจะ ทำตัวเป็นเตมีใบไม่ได้นะครับ คุณจะต้องแสดงจุดยืน อย่างที่ผมเคยโพสต์เรียกร้องแล้วว่าวันนี้รัฐบาลไม่มีทางเลือกครับ คุณเลือกไปเลยว่าคุณจะแสดงความยินดีกับรัฐบาลใหม่พม่าหรือคุณจะคัดค้านไม่รับรองให้การรับรองการปฏิวัติครั้งนี้ อันนี้ต้องทำนะครับ เพราะว่า มันไม่ได้ ว่าจะเป็นยินดียินร้ายกับพม่าเราแต่ว่าเนี้ยเราต้องทำเพื่ออะไรเพื่อ ประชาคมโลก ที่กำลังจับตาดูอยู่ว่าวันนี้ประเทศเราเนี่ย ฝักใฝ่เผด็จการหรือประชาธิปไตยเราอ้างความเป็นประชาธิปไตยเพื่อจะได้สิทธิ์จากประชาคมโลกนะครับ แต่ในขณะที่แท้จริงเรากำลังฝักใฝ่เผด็จการ มันก็เหมือนหลอกเขานะเขาคงไม่โง่หรอกครับ เขาคงไม่โง่นะ ผมเชื่อว่าวันหนึ่งท้ายสุดเราก็จะต้องถูกกดดัน ตอนนี้ไม่มีใครก็ไว้ใจเราหรอกเขาก็รู้อยู่แล้วประเทศเราในแม่งประชาธิปไตยครึ่งใบ นะครับ ประชาคมโลกเขาต้องบีบเราแน่นอน ถ้าเรายังทำตัวเป็นทองไม่รู้ร้อนนะแสดงว่าเราเห็นด้วยกับการยึดอำนาจของพม่านะ ถ้าพม่าโดนเราโดนด้วยนะ ไม่งั้น เราจะ มีสมาชิกไปทำหอกอะไรถ้าสมาชิกไม่ทำตาม กฎของ นานาชาติ เราร่วมเป็นสมาชิกเขาเราก็ต้องทำตามกฎกติกาเขา ใช่ไหมครับเราเป็นสมาชิกฟีฟ่า เราก็ต้องเล่นฟุตบอลในกติกาเดียวเขา ใช่ไหมครับ